ก็พามาชม เดินชมริ้วขบวน รถพิเศษจัดเฉพาะนะครับ ของคณะผู้บริหาร แล้วก็สื่อมวลชนนะครับที่มาจัดทำเส้นทาง ท่องเที่ยวไปหัวหินนะครับ ก็นำมาโดย ฮิตาชิหมายเลข สี่ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบอีกสักครู่ขบวนรถพิเศษจัดเฉพาะในชานชาลาที่หนึ่งจะเคลื่อนขบวนไปเก็บภายในย่านสถานีนะครับ โปรดอย่าขึ้นหรือลงขณะขบวนรถเคลื่อนที่นะครับถ้าพลั้งขึ้นมาท่านอาจได้รับอันตรายได้ครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบอีกสักครู่ขบวนรถในชานชาลาที่หนึ่ง
แล้วก็มี บฟกปตู้สีแดงที่ทำมาใหม่ด้วยนะครับ
เคลื่อนขบวนไปเก็บภายในย่านสถานีนะครับ โปรดอย่าขึ้นหรือลงขณะขบวน
แล้วก็รถนอน JR สีแดงที่ทำมาให้เข้ากับริ้วขบวนด้วยกันนะ